สวัสดีค่ะ大家好ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คลิปของเรียนภาษาจีน by เหล่าซือพี่แนน วันนี้เหล่าซือจะมาบอก 3 วิธีเคล็ดลับในการเรียนภาษาจีนอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ คนที่เรียนอยู่ที่ไทยนะคะ ไม่ได้มีโอกาสได้ไปเรียนที่จีน สภาพแวดล้อมเป็นไทย เป็นอุปสรรคต่อการเรียนจีน ถ้าฟัง 3 ข้อนี้และทำตาม รับรองว่าเก่งจีนขึ้น แน่นอน โอเค เริ่มกันเลยนะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ให้เราพาตัวเราเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนจีน มีภาษาจีน มีอะไรที่มันเป็นจีนๆจะเป็นวัฒนจีนวัฒนธรรมจีน หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับจีนๆนะ เอาตัวเองเข้าไปในนั้นให้ได้นะคะ เริ่มจากการที่คุณอาจจะเข้าไปในกลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE กลุ่ม WeChat กลุ่มอะไรที่เขามีการแลกเปลี่ยนสนทนาภาษาจีนกัน แต่ละกลุ่มเขาก็จะมีผู้รู้คอยตอบคำถามหรือว่ามีผู้ที่คอยแชร์ความรู้ต่างๆ มาให้พวกท่านอยู่แล้ว พวกคุณอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นพวกคุณก็สามารถเรียนรู้จากตรงนี้ได้ แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆได้นะคะ สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ได้ แล้วก็คุณอาจจะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะๆได้เหมือนกันนะ คุณสามารถที่จะไปช่วยเขาในการแปลแบบว่าแปลแบบช่วยซื้อของให้เขาหรือว่าช่วยบอกทางให้เขาก็ได้ หรือว่าพาเขาไปเที่ยวแบบสมมติว่าเขามาเที่ยวที่นี่แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปจุดไหนบ้างที่แบบน่าสนใจเราสามารถแนะนำเป็นไกด์อาสาให้เขาได้ ซึ่งอันนี้จะทำให้ภาษาจีนของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นได้ดีเลยทีเดียว แต่แนะนำว่าให้ไปหลังจากที่โควิดสงบสุขนะ ให้โควิดมันหายดีเรียบร้อยก่อนนะ แล้วค่อยไป โอเค ข้อที่2นะคะ ก็คือ ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงซีรีส์เกาหลี อันนี้เป็นวิธีตายตัวที่ใครๆหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่า ใครๆก็ทำ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้ใครๆก็ทำได้นะ คืออยากจะบอกว่าอยากจะให้เรียนภาษาจีนสักระยะหนึ่งก่อน อยากจะให้รู้แบบว่าคำศัพท์สักระดับหนึ่งสักแบบ รู้แค่แบบว่าพอสนทนาในชีวิตประจำวันได้ก่อนนะ เอาแบบไม่ต้องสูงมากนะ เอาแค่แบบว่า你吃饭了吗我饿了หรือว่าแบบว่า你去哪里呢อะไรอย่างเงี้ยแบบเอาคำง่ายๆแบบเนี้ยพอจะรู้สักระยะสักนิดนึงก่อนสักระดับนึงก่อนนะ แล้วแนะนำว่าให้ค่อยไปดูดีกว่า แบบนี้นะจะทำให้คุณน่ะสามารถจำและนำไปใช้ได้ คือจำบทที่พระเอกนางเอกคุยกัน แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ แนะนำว่าให้ดูซีรีส์ที่เป็นปัจจุบันนะ อย่าเพิ่งไปดูพีเรียด เพราะว่าพีเรียดอาจจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่ค่อยได้ใช้ในปัจจุบันนะ ก็อาจจะแบบเหมือนคนหลงยุคเหมือนแบบอเจ้าที่แบบเอามาใช้พูดอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ถ้าเรามาพูดปัจจุบันถูกปะให้เราแนะนำให้ดูเป็นซีรีส์ธรรมดาก่อน และถ้ารู้สึกว่า เริ่มเข้าใจหรือเริ่มจับใจความจับอะไรได้ เราสามารถไปดูพีเรียดอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ต่อมาข้อที่3เลยก็คือ การที่จะแปลภาษาจากเพื่อนคนจีนหรือว่าการที่คุณจะแบบว่า แบบว่าทำการบ้านหรือว่าแปลบทความอะไรพวกนี้แนะนำเลยนะว่าขอร้องเลยว่าอย่าก๊อปทั้งประโยคยาวๆมาแปลใน Google นะคะ no เลยนะ不可以นะมันไม่ได้นะเพราะว่าการทำแบบนี้นะจะทำให้ไวยากรณ์ผิดการแปลออกมาไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็ผิดเพี้ยนไปจากความหมายเดิมเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำก็คือให้แปลเป็นคำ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 แล้วก็ลองมาประติดประต่อกันเอาเองนะว่าควรจะแปลยังไงให้มันดูโอเคให้มันดูแบบคนไทยพูดปกติอะนึกออกไหมเราพูดไทยอะปกติคนไทยพูดยังไงเราก็แปลอย่างนั้นน่ะคือถ้ามีคำประกอบมา 4-5 คำแล้วก็มารวมกันสิรวมกันยังไงให้เหมือนคนไทยพูดกันนะคะแบบนี้ก็จะโอเคกว่านะคือแนะนำว่าต้องทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องมีความพยายามแล้วก็ต้องมีความอดทนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าคนที่เริ่มต้นได้สักระยะหนึ่งแล้วนะหวังว่าโอกาสดีๆก็จะเข้ามาเช่นกันนะคะหวังว่าทุกท่านก็จะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่จีนนะงั้นวันนี้เราซือขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย再见呀。